เรื่องเลยนะครับเพราะเมื่อกี้ถามเรื่องงานไปหมดแล้วครับดดำงเรื่องอะไรนะที่ถามเรื่องดำดวงบ้างมาดำดงการดีเกิดขึ้นยังไงบ้างอ๋อก็คือผมมีคอนเสิร์ตอยู่แล้วเนาะทีเนี้ยคือผมก็มีโอกาสได้แทบทามแล้วก็ดูดูเขาอยู่แล้วเป็น FC ฟซีเขาอยู่แล้วผ่านๆอยู่แล้วแต่ว่าคิดคิดอยู่แล้วเขาจะเข้ามาแต่มันอาจจะบังเอิญที่ที่แบบเกิดเรื่องราวอะไรอย่างนี้เนาะครับผมก็เลยก็เลยประสบจังหวะพอดีก็คอนเสิร์ตเมื่อคืนก็สนุกครับสนุกมากน้องได้มา พูดคุยหรือว่าปรึกษาอะไรกับมั้ยเมื่อวานเข้ามาเมื่อวานเข้ามาเขาจะเป็นหน้าเศร้าๆเวลาพูดเหมือนเขาจะร้องไห้ตระกูลาก็เลยถามมาโอเคไหมเพราะว่าเนี่ยเราต้องเสอร์ทการแสดงกันแล้วนะแต่ว่าแต่ว่าสีหน้าเขาค่อนข้างที่จะเศร้าเศร้ามากๆก็เลยก็เลยถามก่อนเขาเขาบอกโอเคก็เลยให้กำลังใจเขาครับก่อนขึ้นซ้อมเขาบอกว่า ตอนแรกไม่รู้ว่าตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นจิงๆหรือเปล่าแต่ว่าพอมาสัมผัสตัวเดงแล้วเขาเขาม,มีความเศร้าอยู่ตลอดเวาลาเขาจะมีความเศร้าไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่เนาะแต่ว่าเราก็แค่บอกว่าเออเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะฉันก็เจอหนักเหมือนกันช่วงนี้แต่ว่าเธอก็น่าจะหนัก <laughs> ต่อจากฉันเลยเธอ,อ <laughs> ต่อจากขาฉันเลยอะไรแบบนี้ก็เลยก็เลยให้กำลังใจเขาเขาก็รู้สึกว่าดีขึ้นแต่เวลาแสดงเขาเต็มที่นะดูไม่ออกว่าเขาเศร้าเลยใช่แต่พอจบโชว์ปุ๊บเขาจะมีความเศร้าของเขาอีกรอบ ปีกเองก็คือรู้สึกได้หรสัมผัสได้เลยว่าเขายังมีเรื่องปมในใจเครียดอยู่กับใช่ไหมสัหรับตัวปีกเองในมีมีน่าจะมีเขาตั้งใจกงบวนแหละเพราะว่าเมื่อวานฝั่งของของพี่ทางพี่สัตว์สวรมเนาะเขาก็มีแถลงการเหมือนกันแต่ว่าเราก็บอกเอออยาเพิ่งฟังอะไรนะทำงานก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะเครียดอะไรแบบนี้เขาก็ไม่ได้ฟังเพราะเขาเตรียมซ้อมอยู่แต่ละหลายคนบอกว่าอยโอกาสมันเหมือนเข้ากันได้ดีวันนี้ก็แตละเขาวี่บีก็จัดคอนเสิร์ตมาดีเลยเลยแต่คอนเสิร์ตผมเตรียมเป็นเดือนแล้วนะไม่ได้ตอบก่อนจ แต่ว่าบางเอิญเข้ามาน่ะชนกันพอดีแต่ว่าแต่ว่าคอนเสิร์ตผมมันมีอยู่แล้วและการทับทามไงบิ๊กหลายคนบอกอุ้ยมันมันบังเอิญไ,ไปหรือเอปล่าเหมาะมาเจาะไปหนูตัวบิ๊กเองอ่ะได้ทับทามมาก่อนนั้นนี้แล้วเปล่าหรือว่าเพิ่งจะ อ่ะไม่งั้นถามพิภีพ่าก่อนขอที่มันจะเกิดเรื่องววนที่27ยเมษาไหมหรือว่าอ่าบอกว้ากันว่ายังไม่ได้ติดต่อไปแต่แรกแต่เรารู้จักกับคุณแม่คนอ่อที่แบบดูแลเราอยู่บ,บอกว่าเออแม่เห็นเขาปัญหาเ,เขาว่างมาช่วงนี้พรามามาไหมล่ะถ้าเกิดเขาไม่อยู่คือเขาว่างแล้วนเนาะเรามองว่าเขาอาจจะว่างหรือน่าจะแบบอยากจะได้งานอะไรเงี้ยมาไหมล่ะอะไรเงี้ยเขาก็เขามาได้นะก็เลยก็เลยมาเลยครับแต่ถามว่าตกลงกันในระหว่างมันังําใไหมจริงตกลงกันจริงอยู่ครับผมแต่ว่ามีแพนอยู่แล้ว จริงจริงเนพาร์ตของเขาเราเพิ่มเข้ามาไหมหรือว่ายังไงพาร์ตของที่เขาโชว์เมื่อวานเนี่ยพาร์ตคือเป็นเพิ่มก่อนนั้นเนี่ยบิ๊กเริ่มรู้แหละว่าบิ๊กมีคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าพาร์ตเนี่ยมันเป็นเขาตอนแรกบางคอนเซปต์ไว้ว่าจะให้เป็นตัวเขาเองก่อนที่ที่เขาเป็นดำดงก็เลยไม่ไม่อยากเขาก็ไม่อยากมีปัญหาไม่อยากมีคอมเมนต์ฟังอันนี้หนูใช่ไหมเราเราก็เลยงั้นเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแก้วหน้ามาเราไม่รู้เราไม่ได้ดูเราอะไรแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าโอ้ไม่ไม่เอาดีกว่าเอาอื่นบิ๊กกไม่่ล้้าทีจะใช ตัวละครดำโดงมาขึ้นเวทีใช่เพราะเราถือว่าเราก็ให้เกียรติสถานที่เก่ากัาด้วยนะครับเพราะส่วนตัวผมกับพิ่สลามก็รู้จักกันอยู่แล้วครับก็ก็เลยให้เป็นเมื่อคืนเป็นกินรีเล่นน้ำเป็นมโนรากินรีเล่นน้ำจริงๆการโชว์ครั้งนี้มีการคุยนเลยว่าอยากเป็นโชว์แบบไหนหรืออยากจะใช้ดำด่งไหมหรืออะไรเงี้ยมีการถามคุยคุยคุยครับแต่ว่าเหมือนเขาจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่คือเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาก็ให้เกียรติคือเขาให้เกียรติทุกทคนเลยนะเขาบอกว่าเขาไม่อยากไม่อยากมีปัญหาาไม่อยกมีปัญหาใครเลยขอออเเเเเเปป็นนตััวทททีีี่่่่่มมมใหไไลยยยยะะาางง้ค๊ จะ,จะขายอะไรดีเพราะเขาเป็นคนตลกเนาะก็เลยงั้นงั้นก็เลยให้เขาเป็นในแหละเล่นน้ำกินอะไรเล่นน้ำเลยครับแล้วพอบีกเอาเขามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็มาว่าเอ้ยหรือว่าบีก็คือเขาเรียกว่านะต่อย,ยอดในการที่แบบว่าชักชวนเขามาอยู่ในค่ายแบบเรื่องนี้ยังไงครับเรื่องดนตเรามีที<อ>ท่ีว่าให้กับนุน่น เขาเห็นเขาพูดเยอะว่านุ่นจะไปอยู่กับเธอเหรออ่ามันไม่ม e ีสองกระแสนะถ้าเกิดเธอไปฉันจะเลิกติดตามเธอถ้าเกิดเอาไปสิฉันจะไปซัพพอร์ตเพิ่มเราเราไม่เราเราไม่ได้มองอะไรเรามองแค่ว่าเขามาทํางานเขาสาเสร็จเขาก็กลับบ้านแต่ว่าอนาคตมันก็ไม่ได้อนาคตเนาะคือผมผมไม่ได้มองว่าจะอยู่ไม่อยู่แต่ว่าถ้าอนาคตเขาอยากมาอยู่ก็ต้องดูไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาเป็นลีเกมาก่อนเราเป็นออกคอนเสิร์ตหมอลำเป็นเป็นค่ายเพลงด้วย แล้วเขาก็จะเป็นเน้นพูดภาคกลางเราเป็นเน้นอีสานเป็นหลักขนาดคุยกันก็ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> แ,ลนนแล้วตอนนี้ในใจปีกมีโอกาสเราเคยได้ร่วม<อ>งา<อ>นแล้วแล้วเขาโอเคเต็มที่กับงานเราอย่างเงี้ยมีเขาคแบบมีความคิดที่อยากจะชวนเขามาไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าท้าทามอะไรอย่างเงี้ยคือครั้งู้สึกผมเองน่ะถามว่าอนาคตมมุกอนาคตก็มีสิทธิ์ถ้าเขาอยากมาอยู่คือเราเป็นค่ายเพลงที่ไม่ปิดกั้นใครอยู่แล้วปัญหาส่วนตัวปัญหาส่วนตัวแต่มาอยู่ที่นี่คือทํางาน ก็อนา,าคตอาจจะเป็นไปได้แต่ตอนนี้คือยังไม่มีโครงการครับเรวไม่ได้ถามเขาไหมว่าตละแบบมีมีคนชวนเขาไปอยู่นู่นนี่นั่นเยอะไหมอะไรอย่เงี้ย เท่าที่ดีๆเขาสัมภาษณ์ก็ประมาณว่ามันมีลิเกคณะอื่นท้าทายในวงการลิเกเขาก็จะท้าทายไปอยู่แต่เขาประมาณว่าเขายังไม่พร้อมไปที่ไหนเขาขอเป็นิลิปินอิสลากรอนอแบบนี้ครับอย่างที่แจ้ว่าถ้าเขามาล่กใหม่กับเราเราก็พร้อมที่จะเปิดทาร์ตในช่วงที่เป็นลิเกเป็นแต่พอมาได้ได้ได้นะเพราะว่าเพราะว่าผู้จัดหลายๆคนก็ยังถามมาอยู่ว่าเอ๊ะถ้าเกิดเอาลำตรงมาขึ้นรับเชิญไปทีจ้างต่างหากได้ไหมอะไรเงี้ยก็ยังมีครับ ถ้าอย่างวอนนี้เขามาร่วมอย่างเงี้ยบิ๊กจะเอาดัดมมาด้วยหรือว่าบิ๊กจะเอาแค่นุ่นมาแล้วเปลี่ยนสร้างคาแรคเตอร์ขึ้นมาใหม่เรามองว่าเอาตามที่เขาอยากเป็นดีกว่าแต่แต่ผมก็มองว่าคนดูเขาชอบอันใหม่ๆเนาะอันเก่ามันก็ซ้ำอยู่แล้วเราลองอันใหม่ดูก็ได้เพราะเขามีความสามารถอยู่แล้วทำมาแล้วก็น่าจะปังนี่อย่างเงี้พอเอานุ่นมาเรากลัวจะมองหน้าสอดรามไม่ติดไหมตอนนี้แบ่งแล้วเราเลือกแล้วว่าตรงนี้เรากังวลไหม ก็แอบคิดอยู่เนาะว่าเออเขาจะกวดเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าผมน่าจะว่าน่าจะไม่กูดหรอกเขาจะรู้ว่าการทำงานเนาะหรือยังไงแต่ยังไม่ได้คุยกับเขาเลยนะเราไม่รู้หรอยังไม่ได้คุยกับเขาว่าว่าอะไรยังไงแต่ว่าก็คือยังไม่ได้คุยใช่ไหมตอนที่บกทับทามตัวดำดงนู่นอะไรเงี้ยมีโอกาสได้มีการโทรหรืออะไรเงี้ยเข้าไปคุยกับศรรังบ้างยังยังอันนี้พูดตรงว่ายังเลยครับผมเพราะว่าเพราะเราติดต่อหลายหลายผ่านผ่านหนึ่งสองสามโดยที่เราไม่ผ่าตรงครับแล้วหลังจากนี้ จะหลังจากนี้ก็น่าจะพูดคุยกันอยู่ครับเพราะว่าเพิ่งเลิกจากคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้เพิ่งเจอดำรงเมื่อคืนนี้แล้วก็นั่งรถมาถึงนี่เลยเลยไม่มีเวลายังไม่ให้นอนเลยแต่คืนนี้น่าจะโทรหาเขาอยู่พี่ถามเมื่อคืนนี้ค่าเหนี่ยงก็แพงไหมค่าเหนี่ยงก็นั่งรพงเท่ไปขนแกนแพงดำรงหรอคือเอาตรงเขาอาจจะไม่เรียกร้องค่าตัวแต่ว่าผมคือเขาไม่เรียกร้องค่าตัวนะเขาอาจจะมาแบบอยากมาลองหรือเปล่าอะไรเงี้ยมาปล่อยใจปล่อยจอยปล่ออยยจเขามาฟรีหรอ ก็อาจจะมีค่าประมาณล็กนะ้อยแต่ว่าผมดูแลนะน <c oughs> คือมันมีคือทางบริษัทใช่คือมีผู้ใหญ่เราอะ่ะ<อ>ดูแลอยู่ในเรื่องนี้คือผมไม่รู้ค่าตัวเขาเท่าไหร่<อ>ตรงว่าหลายคนว่าเราเป็นพ่อบุญทุ่มก็คือในมาตอนในช่วงท<อ>ี่เขากำลังแบบมันตัวเลขมันสูงด้วนะเอามา ก็เขาเป็นที่แรกที่เปิดใช่โชว์ไม่ได้เออก็ถิดหึงเลยนบอกเลยเป็นที่แรกที่เปิดไงเลยหละคนจะไม่รู้ค่าตัวจริงๆนะอันนี้จริงครับไม่รู้จริงแต่มันคุ้มค่ากับการที่เข้ามาไหมกับสิ่งที่โชว์ไปเมื่อวานกับการไลฟ์สดเมื่อวานมันดีก็แอบสงสารอยู่แล้วเออเอาเอาเขามาทรมานหรือเปล่าเพราะว่าเพราะว่าเขาก็อยู่ในช่วงที่ท้าเศร้าอยู่แต่ว่าเออพอขึ้นเวทีปุ๊บเขาก็โชว์เลยว่าเขาทำได้แล้วมีในในทีมหรือในวงหรือคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่คุยกับเขาอ่ามีแพลนไหมงาานกกับเคอี ในในบริษัทเราเหรอครับเขาเขาก็ชอบกันี้อยู่นะเพราะเมื่อวานเอฟซีนางจากกรุงเทพพากันขนกันไปเต็มฮอล์เลยป้ายไฟอะไรไม่รู้อลังการไปหมดเป็นเป็นเต็มฮอล์ครับเอฟซีเขาเยอะทั้งว่าอนาคตน่าจะมีการร่วมงานกันอีกน่าจะเกิดขึ้นอีกครับเพราะหลายคนมองว่ามันเคมีมันไปกันได้เราดีใจมากก็แอบหวั่นว่าเราจะเล่นเขาได้หรือเปล่าแต่เล่นได้แบบก็โอเคแต่สนุกนี่จะปล่อยพลาดนะเพราะว่าเราเป็นเจ้าแรกไปคว้าเข้ามานะคือเราไม่มองว่า คว้าใครเนาะเราเอาที่สบายใจครับผมแล้วเราสบายใจที่อยากจะทุ่มไหมครับเพราะว่าช่วงนี้ก็มีหลายค่ายที่ทับทายแล้วก็มีการทุ่มผมมองว่าผมมองว่าค่ายเพียงผมยังไม่จําเป็นอะไรที่ต้องทุ่มอะไรแบบนี้ใช่ไหมเพิ่งเปิดตัวเลพิ่งเปิดตัวแล้วเราก็ข่าวเราก็ยังมีอยูทุกวีทุกวันซึ่งเราก็คือประคับประคองเราก่อนประคับประคองตัวเองก่อนเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าร่วมงานกับโปรเจกต์ได้อยู่ ไหนๆก็พูดเรื่องตัวเองแล้วขอถามเรื่องที่ว่าล่าสุดได้มีการถ่ายรูปปัะทนายอันนี้คืออะไรปรึกษาเอาปรกษาทนายสารอะไรรึเปล่าแต่ว่เตะฟ้องหรือยังก็ก็ปรึกษาขบวงจรครับขบวงจรขบวงจรก็คือหลายๆเรื่องที่แบบมีปัญหาที่มันไม่ชัดเจนเราเราต้องการความชัดเจนหมายถึงว่าเรื่องของลูกครอบครัวอะไรเงี้ยเราไม่ต้องการชนะใครหรือต้องการไปแย่งชิงอะไรจากใครแต่เราต้องการความชัดเจนแค่นั้น แล้วเป็นยังไงตอนนี้ปัญหาหลักๆมันขึ้นอยู่กับเรื่องสมบัติเรื่องลูกลูกด้วยสมบัติด้วยแต่เราไม่ได้เอาไปเอาไปทําเรื่องให้มันแบบขอมานะต้องอยู่กับฉันอะไรอย่างไม่ขอแค่ว่าชัดเจนเวลาไปมาหาสู่การให้มันชัดเจนเพราะว่าตอนนี้มันยังเคลียร์กันไม่ลงตัวมนเป็นโนติสดูแลถูกไหมครับครับสาเหตุจุดตัดใจที่ทำดีต้องเข้าพบไหมเออแบบต้องเอาเรื่องกฎหมายอุ้ยกว่าจะพบก็สองเดือนนะพี่สองเดือนเราก็ไม่คิดที่จะจืดหนายเลยเพราะมันไม่ใช่ประโยชน์ของเราแต่พอเรามองนางคิดอีเรารู้สึกว่าเรา ไม่ชัดเจนกับตัวเองแล้วต่างฝ่ายต่างไม่ชัดเจนแล้วผมก็เลยโอเคงั้นก็เลยปรึกษาทนายตอนนี้อย่างที่เราถ่ายรูปับทนายสำหรับกระบวนการทางกฎหมายมันจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วฮะยื่นไปแลรวยื่นไปแล้วนางบอกยื่นไปแล้วใช่ไหมต้องกรีที่อ่ยังไม่หยุดเราต้องถามต้องต้องผมยังไม่รู้ว่ายื่นถึงขั้นไหนวมแต่ว่าเริ่มแล้วเริ่มทุกอย่างรวบรวมหมดแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่ายื่นหรืออย่างนะเพราะเราได้มีข้อเสนอไปตรงไหน ที่ที่เราอยากได้ที่รู้สึกว่าคุยแล้วมันไม่ผ่านเลยต้องพึ่งทนายก็สามข้อที่เขาเขาเขาโพสต์ลงไปก็น่าจะชัดเจนนะทนายโพสต์หนึ่งเรื่องการการปกครองสิทธิ์ก็คือผมไม่ต้องการปกครองเพียงผู้เดียวแต่ผมต้องการมีสิทธิ์มีมีสิทธิ์ดูแลลูกบ้างอะไรแบบนี้ใช่สองก็เป็นเรื่องของทรัพย์สินทรัพย์สินที่ที่กวรที่จะอาจบอกกันว่าก่อนน้นี้คือพูดไปแล้วว่าไม่ได้แบ่งไม่ได้อะไรเนาะแต่ว่าพอตอนเนี้ กลับมาคิดใหม่ปัญหาดราม่าต่างๆที่มันเข้ามาผมก็เลยเอองั้นผมขอผมขอตัดสินใจใหม่ก็เลยขอชัดเจนเรื่องสมบัติด้วยแบ่งก็ค่อยแบ่งกันทีหลังให้ลูกแบ่งให้ชัดเจนก่อนแล้วก็ค่อยแบ่งให้ลูกอะไรอย่างเนี้ยเพราะกลัวไม่ถึงลูกเออได้อีกเรื่องหนึ่งละเรื่องที่สามเป็นเรื่องของการถ่ายวิดีโอหรือเผยแพร่คลิปของบุตรของเราโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตซึ่งผมก็อยากจะบอกว่าให้พ่อกับแม่ถ่ายแต่เพียงผู้เดียวถ้าคนอื่นจะถ่ายต้องรับอนุญาตก่อน ่แม่ถ่ายได้เราโอเคแม่ค่ับก็แม่เขามีสิทธิ์อยู่แล้วเต็มร้อยในตัวลูกเราก็เป็นพ่อก็มีสิทธิ์เราเต็มร้อยแต่คนอื่นที่ไม่ใช่พ่อแม่พ่อแม่เราต้องมีการพูดคุยกันก่อนเพราะว่าการถ่ายคลิปรูปเรามันเป็นมันเป็นยอดวิวมันเป็นมันเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นมหาศาลอะไรครับที่ผ่านมาไม่เคยพูดนะแต่ตอนนี้ก็ต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับรู้สึกว่าก่อนหน้านี้เขาเคยพูดว่าเรื่องเรื่องส่วนตัวควรจะควรเป็นส่วนตัวไม่ควรจะคุยเป็นส่วนรวม หมายถึงเรื่องส่วนตัวหมายเรื่องส่วนตัวเราสองคนก็คุยกันในบ้านก่อนไม่คุยจะไป่มาคุยแต่เพราะว่าตัวบิ๊กเองได้มีการโผล่ก็คุยทำไมไม่คุยไม่รู้เรื่องคุยไม่รู้เรื่องคือคุยไม่รู้เรื่องถ้าคุยเรื่องคงคงไม่ได้มาเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะเท่ากันนึงถ้าคุยรู้เรื่องยังไงก็มีทางที่จะมาให้คนรู้แต่ในเมื่อกรัวว่ามันจะบานปลายเนี่ยครับหลังจากที่แบบบานปลายเรื่องอะไรฮะบานปลายหรือกูเพะว่าอาจจะเป็นี้บิ๊กไม่หนบิ๊กได้ออกมาพูดต่อหน้าสื่อแล้วแหละ แล้วเนี่ยกลัวไหมว่าหลังจากนี้จะมีการแบบว่าอะไรยังไงจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยกลัวเรื่องราวมันจะจบไหมคนเงี้บก็ไม่ใช่คนที่เงี้บไม่ได้ไปว่าเขาไม่ทำอะไรนะใช่เาหลายคนมองว่าเขาเก็บหลักฐานอยู่เอาหลักฐานอะไรเอ่ยผมไม่ได้มีหาแอบใครนะผมไม่ได้มีหาอใครผมจุทุกอย่างแล้วผมแค่อยากมีความชัดเจนเรื่องสิทธิ ของตัวเองที่ตัวเองมีเสียอะไรได้บ้างไม่ต้องการไปทะเลาะเบาแย่งกับใครเพราะทุกวันนี้กับตัวเองก็ไม่ไหวแล้วบิ๊กแล้วหลังจากนี้ถ้านายเขาแนะนําอะไรตัวบิ๊กบ้างอย่างเช่นก่อนหน้านี้บิ๊กได้มีการโพสอะไรเงี้ยเขาหรือว่าเขาให้พอแล้วเหลือให้ทนายจัดการอย่างเดียวเลยเขาก็บอกอย่างนั้ว่าไม่ต้องพูดเลยแล้วเดี๋ยวผมจัดการเองก็คือจะไม่เห็นบิ๊กในการที่จะเล็กร้องอะไรอย่างเงี้ยพะบิ๊กยื่นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับทนายจัดการหมดแล้วก็ต้องมีถ้าเกิดมีเหย่เข้ามาเหมือนล่าสุดที่ผมโพสต์เรื่องการแบบไปหาลููกกอออะไไรยาางเีี้้แขมมผบบท ถ้าไม่มีต้นเหตุผมจะพูดทําไมผมจะเอาเรื่องอะไรพูดได้ผมก็อยู่มผมไปบ,บันบันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ<ม>แค่ไปหาลูกชั่วโมงเดียว<ม>โอ้ยเป็นเรื่องเป็นราวรู้สึกว่าไม่โอเคที่เขามาคอมเมนต์ว่าเราเราลูกไปทำสัมภนร์ใช่ไหมใช่ก็<ม>อย่างที่โพสชัดเจนเลยสามารถพูดซ้ําได้อยู่ว่าเราก็ไม่โอเคจริงๆเพราะเป็นลูกเราบุตรเราเราเราถ่ายมาตั้งแต่ลูกอยู่ในท้องนู่นส่วนที่ดีเราก็ชมอันไหนไม่ดีเราก็ไม่ดีอันไรว่ามันไม่ผ่านเราก็บอกว่าไม่ผ่านครับว่าทนายมีการไปยื่นแล้วนะทีนี้ถ้าถุกมีการเพิกเฉยต้้องขึนศาล ที่มีความขึ้นศาลไปเคลียร์กันพร้อมตลอดแต่ว่ายังไม่มีกำหนดวันใช่ปะที่เขามาถึงตัวบิ๊กบิ๊กซ่ายังยังไม่กำหนดเลยเพิ่งยื่นไปไม่อีกกี่วันเองสองสามวันที่เพิ่งคุยทนายไปครับแล้วทางฝ่ายเราโพสต์่ฝ่ายก็เหมือนมีทนายดีเออเหมือนกันที่จะต่อสู้กับเรื่องนี้จะมีวันไหยครับผมไม่ได้ไปต่อสู้เขานะผมไปเรียกร้องสิทธิ์วิงเฉยเฉยผมไม่ได้ต่อสู้ใครเลยเพราะว่าไม่ไม่ต้องการไปต่อสู้กับคําว่าคนที่มันเคยอยู่ด้วยกันน่ะ คนมันเคยรักกันนะไม่ได้อยากไปเป็นสะตัวกับใครแต่แต่ว่าในเมื่อมันมีอุปกรณ์หลายอย่างที่ผมเข้าหาลูกไม่รู้เรื่องผมก็ต้องโอเคชัดเจนต้งแต่พอเกิดเรื่องนี้ไม่ได้มีการเคลียร์ส่วนตัวกันบ้างยงหรือว่ายังเลยก็คือพูดคุยอยู่พูดคุยกันอยู่พิมพิมพิมจบไม่ลงจบไม่ลงจบไม่ลงครับจบไม่ลงไม่งั้นในพาร์ทของการเป็นพ่อเรากระสิดดูแลลูกนะวันนี้มันเป็นยังไงบ้างคือตอนนี้เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเกลียดกันเรื่อยๆนะแต่มันมันก็อย่างที่บอกว่ามันมีเหตุการณ์ที่เราต้อง ถ้าวันนี้ไม่ทํามันน่าต้องเกิดขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าการที่มีลูกมอนนังเนาะนางละครมันยังเห็นอยู่ว่าเออการที่เรามีลูกมันเป็นอยู่ขั้นกลางเนี่ยถามว่าถ้าเกิดไม่มีลูกนี่เข้ากับบงกรดอยู่แล้วบระเด็ส่วนใจอยู่แล้ว <c oughs> เพราะย่ไพรุ่มมันอยู่แล้วแ <c oughs> มนบอลสันแต่วันนี้เรามีลูก <c oughs> ที่เป็นแก้วตาดวงใจเราอยู่ตรงนี้ <c oughs> ซึ่งคําว่าพ่อแม่มันตัดกันไม่ขาดมันต้องเห็นกันอยู่ลูกตัว <c oughs> ทาไมถ <c oughs> ึงต้องสร้างศัตรตูทำไมทำไมเราไม่ปองรองกันละ่ะอะไรอย่างเงี้ยคุยกันไม่รู้เรื่องสิี่สินะครับแสดงว่าเราไม่อยากให้ลูกงอ่ มีปัญหากันขนาดนั้นใช่ไม่อยากให้มองว่าพ่อแม่ต้องมาขึ้นศาลอะไรอย่างนี้เอ้าถ้าไม่อยากให้มองทำไมต้องมาขึ้นศาลล่ะก็ในเมื่อมันทําอะไรยากมันก็ต้องชัดเจนว่าอนาคตยังไงก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วพี่ขอถามความรู้สึกน้องหน่อยสิพอเวลามันเกิดเรื่องเราอย่างพี่ลูกเราก็โตขึ้นทุกวันทุกวันเลยเนี่ยเขารับรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เราเรามีวิธีการคุยพูดคุยกับเขาอธิบายคือเอาจริงทันเนี้เรามีสิทธิ์อธิบายให้ลูกฟังได้ไม่ใช่嘛 ไม่ให้ดูไม่ให้ดูปิดไปเลยบล็อกอันนี้ไม่ชอบพ่อไปายงานคือพ่อน่ะทำงานปิดอินฟลูเอนเซอร์เหมือนเอาตรงๆว่าเราเป็นพ่อพ่อขายขายก๋วยเตี๋ยวเนาะเราต้องสอนลูกเราทำก๋วยเตี๋ยวสิลวกเส้นทําเส้นเหมือนเราลูกเราต้องรู้จักทำคอนเทนต์ทำคลิปทําอะไรเราก็ต้องสอนเขาเขาต้องไปทำของเราอย่างเงี้ยคือบางกว่าจะบอกว่าว่าผมเอามาทำเป็นคอนเทนต์เนาะก็ยกตัวอย่างว่าพ่อขายขายก๋วยเตี๋ยวเขายังสอนลูกเขาลวกเส้น ก็บจานเก็บถ้วยในอาชีพของเขาเราเป็นพ่อเหมือนกันครับแต่รู้เราเข้าใจใช่ไหมเข้าใจเขาชอบแต่ว่าวันไหนที่เขาไม่ถ่ายเราไม่ถ่ายนะก็คือเดี๋ยวเราก็ให้สิทธิ์ในการตัดสินใจเขาเต็มที่ครับเต็มที่แล้ววันนี้เราอยากให้เรื่องตรงนี้มันจุดจบยังไงเรามองไว้เรามองยังไงว่าอยากให้มันลงเอยยังไงนะตรงวันนี้ผมมองว่าทุกอย่างต้องใช้จโอเคสมมติการเลี้ยงลูกกันอะไรเงี้ยจันทรถึงสุขคุณจะเท่านี้นะเสาร์ถึงอาทิตย์คุณจะให้แบบนี้ดีกว่า เราเราอย่าเราอย่าว่าเธอไปคนนั้นเธอผู้หญิงไปเธอเอาผู้ชายฉันเอาผู้ชายมาผมไม่ทำอย่างนั้นเพราะมันเป็นการแยกบุตรออกจากกันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อเด็กครับก็คือต้องการความชัดเจนหนึ่งชัดเจนเออฉันจะไปรับลูกนะวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ให้สารออกคำสั่งอะไรสิหรือให้ใครออกคำสั่งที่เขามีสิทธิตามกฎหมายเอออะไรแบบนี้ครับก็แสดงว่าที่ผ่านมาเราเราจะไปรับลูกแล้วคือเราไม่สามารถไปรับได้รับได้แหละแต่มันอาจจะมีความชัดไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้ครับนิดนึงนิดนึง ไม่ได้กา่ไม่ได้ใช่ไม่อยู่ไม่บ้างไปนั่นไปนี่โอเคละอ่ะก็ต้องทำให้มันชัดเจนเยอะที่ผ่านมาคอไม่มี์ถามมันก็ไม่ได้ผลงานที่การงานเราไม่ดีมันไม่ได้กลายลงเองหน้าที่งานข่าวที่เป็นทุกวันมีงานทุนนี้ก็เพราะข่าวไอ้นี้แหละที่มันเป็นแบบนี้แหละใช่ที่ผมผมมาอยู่ตรงนี้ก็เพราะข่าวไม่งั้นผมคงไม่ไเป็นทรนนี้แต่ว่าไม่ได้อยากมีชื่อเสียงเพราะข่าวอะไรแบบนี้แต่เราก็มีเอฟซีอยู่แล้วตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่าพอมันมันเป็นเรื่องเป็นราวก็มีคนรู้จักมากขึ้น ครับแต่ไม่ไม่กระทบน้างานเราเพราะว่าเราชัดเจนตลอดแล้วเราเป็นคนที่พูดความจริงฟ้องไม่จ้าพวกที่เขามาคอมเมนต์ด่าเพราะว่านานๆที่ะเจอตัวบิ๊กเข้ามาในกรุงเทพสักทีอะไรเงี้ยคนที่เข้ามาคอมเมนต์เราพูดจาไม่ดีอะไรเงี้ยสำหรับเราจัดการไหมถ้าฟ้องก็คงต้องประมาณหมื่นคนแสนคนไม่ต้องทําอะไรแล้วล่ะนั่งฟ้องแตงคนอย่างนง้นใช่ปูงถือเรื่องการฟ้องคนคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ก็คือเขาสนใจแล้วนะคือคุณมีคนรู้จักแล้วนะเขาแค่คอมเมนต์มาอย่างนั้นไปไล่ฟ้องเขาเนี่ย ผมว่ามันตับิอกก็ทำมันขำมาที่พูดไปเลยตรงนั้นเลยใช่ใช่ไหมใช่เราตอบกลับภายในโซเชียลเลยแต่ว่ไม่ฟ้องเพราะฟ้องต้องใช้เงินฟ้องด้วยไม่ได้ใช้แค่ฟ้องเฉยๆนะเออครับอะไรเพิ่มไหมอะไรเพิ่มอะไรอย่างนี้ดำเนินการทางกฎหมายแล้วคนนี้เขากำลังเล่นรู้ให้ผมหรือคุณป้ากอร์เนาะมองหน้ากันไม่ติดมีปัญหากันไหมผมว่าถ้าไม่ทํายิ่งมองไม่ติดต้องทําให้มันชัดเจนเลยโอเคนะเราเราอย่างนี้เนาะเราเราเราได้คําสั่งนี้แล้วเราจันทร์ถึงศุกร์เนาะผมมีหน้าที่เสาร์อาทิตย์เนาะ จะเป็นแบบสบายใจอะไรเงี้ยไม่มีใครแบบว่าคิดไปเองอะไรเงี้ยครับแต่วันนี้ให้ต้องการความชัดเจนถูกต้องครับทุกวันนี้ที่เราวีดีโอคอลหาลูกเราผ่านใครก็ผ่านป้าแจ๋วเลยครับถูกต้องพ่แจ๋วเลยแต่บางทีลูกลูกเขาโตแล้วเขากดมาเองใช่ลูกลูกเขาลูกเขาโตแล้วเขาก็จะกดโทรหาพ่อเองแต่บางทีพ่อโทรไปเขาก็จะรับสายแล้วเขาจะหันใข้างในตาเขาจะยื่นให้ตาเลยอะไรเงี้ย